สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมทางเพจและก็ช่อง YouTube นะครับ ช่องพี่ตั้มจับมือทำวันนี้วันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ พศ 2564 นะครับ วันนี้พามาชมสวนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้ทำการ ถากหญ้าแล้วก็ พรวนดินนะครับ เพื่อที่จะ เพาะชำ ต้นกล้วยน้ำว้านะครับ ซึ่งเป็นหน่อ ซึ่งเป็นเง่านะครับ เง่าใหญ่ เอามาทำการขยายพันธุ์โดยการผ่าหน่อนะครับ แล้วก็ชำเอาไว้ในดิน ระยะหนึ่งนะครับ ให้หน่อมันงอกขึ้นมา แล้วก็เอาหน่อตรงนี้ ขยายพันธุ์เอาไปปลูกลงแปลงต่อไปนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ทำให้ได้ต้นพันธุ์ที่ จำนวนมากนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ มันมาเป็นหน่อใหญ่มานะครับ ผมก็ ทำให้ลักษณะเป็นชิ้นสักประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอามา ขุดหลุมเล็กๆนะครับ แล้วก็ทำการ กลบนะครับ ทำการกลบ นะครับสักประมาณสัก น่าจะสักประมาณ2 อาทิตย์นะครับ แล้วมาชมกันดูนะครับว่าผลงาน ที่ผมทำการ ชำตรงนี้ เป็นอย่างไรนะครับผม นะครับ ซึ่งการขยายพันธุ์แบบนี้ได้ หน่อพันธุ์เหมือนที่ผมบอกนะครับ ได้หน่อพันธุ์จำนวนมาก ก็ติดตามกันดูหน่อพันธุ์ตัวนี้ผมไม่ได้จำหน่ายนะครับ เอาไว้เพาะในแปลงนะครับ สำหรับหน่อพันธุ์ที่ขายเป็นกล้วยสายพันธุ์แปลกต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าเตี้ย กล้วยหิน กล้วยขนุน กล้วยหมากกล้วยทานดิบอะไรพวกนี้ นะครับ หากสนใจสายพันธุ์ไหนสายพันธุ์แปลกตัวสอบถามกันมาได้นะครับ 0840720919 นะครับ โอเคสำหรับไอ้ตรงส่วนของหน่อกล้วยน้ำว้าปากช่องตัวนี้ อีก2 อาทิตย์ยังไงเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ชมนะครับ ว่าผลเป็นอย่างไร วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ